สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อแฟนเพจ Facebook พลาดหัวข่าวได้โพสต์ข้อความพร้อมแบนเนอร์ที่มีรายละเอียดบอกว่า คดีสินบน ยี่สิบ ล้านสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจไปถึงไหนแล้วผ่านมาครบหนึ่งปี คิดไปถึงไหนแล้วพร้อม ได้มีการติดแฮชแท็กว่า ประชาชนมีสิทธิสงสัย หลังจากนั้นได้มีประชาชนจำนวนมากเนี่ยนะครับก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่น ถามว่าคนตระกูลนี้เคยมีคดีด้วยเหรอ หรือว่ามีการถามว่าโกงจริงเหรอ เห็นตระกูลนี้ด่าคนอื่นโกงทุกอย่างไม่อยากเชื่อว่าจะโกงจริงๆยี่สิบล้านอาจเป็นค่าขนมก็ได้นะครับ หรือบางคนนั้นก็ไปแสดงความคิดเห็นว่าทำไมเรื่องเนี่ยจึงช้าจัง ทั้งนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับทางด้านนายสกุลธรได้ถูกออกหมายเรียกให้ไปรายงานตัวตามหมายเรียกเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ฐานผู้ใดให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานที่กองบังคับการปราบปรามเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากว่าทางด้านของชุดสืบสวนกองปราบปรามสอบสวนขยายผลพบว่านายสกุลธรนั้นเนี่ยมีความผิดในการทุจริตการร่วมกันกับผู้ต้องหาที่ถูกพิพากษาไปก่อนหน้าในคดีติดสินบนเจ้าพนักงานเพื่อเช่าที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซึ่งก่อนหน้าที่ทางด้านชุดสืบสวนกองปราบจะทำการขยายผลทางด้านศาลอาญาทุจริตได้มีคำพิพากษาจำคุกนายประสิทธิ์อภัยพลชาญอดีตเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และนายสุรกิจตั้งวิทูวณิชพนักงานบริษัทเอกชนสองผู้ต้องหารับเงินสินบนเพื่อจัดหาที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินให้กับนายสกุลธรปัจจุบันได้ออกจากเรือนจำแล้วเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ ผ่านมาเนี่ยนะครับ โดยทั้งคู่ได้ให้การเป็นประโยชน์ประกอบกับพนักงานสอบสวนมีคำพิพากษาซึ่งระบุชัดเจนว่านายสกุลธรจ่ายเงินสินบนจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อต้องการเช่าที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ย่านชิดลมต่อมาจากการตรวจสอบพยานหลักฐานชัดเจนก็พบว่านายสกุลธรนั้นมีพฤติกรรมกระทำผิดจริงจากการสั่งจ่ายเช็คเงินสดให้กับเจ้าหน้าที่สองราย พนักงานสอบสวนกองปราบจึงได้เรียกตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็มีการดำเนินคดีเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามหลังจากที่ทางด้านนายสกุลธรเข้ารายงานตัวตามหมายเรียกแล้วทางพนักงานสอบสวนไม่ได้มีการควบคุมตัวโดยทางด้านนายสกุลธรก็ให้การปฏิเสธพร้อมเปิดเผยนะครับบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับนายประสิทธิ์อภัยพลชาญอดีตเจ้าหน้าที่พนักงานทรัพย์สินทรัพย์พระมหากษัตริย์ตามที่มีการพาดพิงและยืนยันว่าตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้องตามที่เคยชี้แจงไปก่อนหน้านี้พร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหาส่วนจุดประสงค์ในการเช่าที่ดินย่านชิดลมนายสกุลธรปฏิเสธที่จะตอบคำถามก่อนที่ตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็ขึ้นรถตู้ไป ทั้งนี้ทางด้านของพนักงานสอบสวนได้เปิดเผยต่อมาเนี่ยนะครับว่านายสกุลธรขอทำหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วแจ้งกลับพนักงานสอบสวนภายในสามสิบวันระหว่างนี้ก็จะสอบปากคำพยานเพิ่มเติม สองถึงสาม ปากซึ่งเป็นพยานที่นายสกุลธรได้พาดพิงนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปรากฏว่ายังไม่มีความเพิ่มเติมในเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะฮะว่าเวลานี้เนี่ย เรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับหลายคนก็สงสัยตกลงเนี่ยนะครับคดีเป็นอย่างไรคดีอยู่ที่ไหนทำไมถึงเกิดความล่าช้าครับ